ไปแล้ว
เดินเข้าหลัง ที่บีมอะ
โอ้โห
ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
ข้างล่างข้างล่าง ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไม่ได้วะ
มาดิ
ก็แค่
มาดิ สวัสดีครับทุกคนหลังจากที่ผมพาทุกคนเข้าด้านสว่างของเกมไปแล้วนะครับอย่างปืนเล่นได้ยากอย่างสกาหรือว่าปืน shotgun คู่นะครับที่เล่นยากเหลือเกินวันนี้ผมพาทุกคนเข้ามาสู่ด้านมืดของ Warzone นะครับก็คือ shotgun ที่แสนจะขี้โกงในเกมนั่นเองครับเป็น shotgun จากภาค Modern Warfare ที่สามารถยิง full auto ได้นั่นเองนะครับส่วนเรื่องกระสุนนี่ก็บอกเลยว่าใส่ได้ตั้งแต่ 20 ยัน 32 เลยครับแล้วก็มีกระสุนไฟให้เลือกใส่ด้วยนะครับคลิปก่อนหน้านี้ผมใส่เป็นกระสุนไฟนะครับแต่ว่าอันนี้ผมกลับมาใส่ตัว 20 drum mag นะครับทำให้กระสุนเนี่ยเรียกได้ว่ายิงทิ้งยิงขว้างได้เลยนะครับ20 นัดนี่คือแบบพออะตีนึงก็พออะครับคือมันยิงได้แบบว่าเหลือๆมากนะครับสำหรับปืนนี้แล้วผมก็ใส่ reload เร็วแถมไปด้วยถึงแม้จะยิงหมดนะครับผมก็ยังมี reload เร็วช่วยให้มันกระสุนกลับมาเร็วขึ้นนะครับโอเคมาครับเดี๋ยวเรามาดูของแต่งเซตนี้กันแบบรวดเร็วกันเลยนะครับบาเรลนะครับเป็นใส่บวกระยะ damage ให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ทำให้กระสุนเนี่ยเกาะกลุ่มขึ้นนะครับตัวที่ 2 อันนี้นะแล้วก็เลเซอร์นะครับเป็นเลเซอร์ที่ทำให้ hip fire แม่นขึ้นนะครับ แล้วก็โช้คเพิ่มระยะแล้วก็กระสุนเกาะกลุ่มขึ้นนะครับมันจะทำให้ shotgun เนี่ยยิงง่ายส่วนกระสุนผมใส่ 20 นัดแล้วครับแล้วก็ perk reload เร็วตามที่บอกเมื่อกี้เลยเซตนี้นะครับบู๊มันบู๊ง่ายยิงง่ายสุดๆนะครับเพราะว่ามันเป็นปืนด้านมืดของ Warzone นั่นเองนะครับแล้วยิ่งตอนนี้นะครับ SMG เนี่ยโดน nerf ให้กากกันแบบว่าระนาวเลย shotgun ผมบอกเลยว่าช่วงนี้กลับมาแน่ครับโอเคทุกคนเราพร้อมที่จะเข้าด้านมืดกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุยต่อยกันในเกมกับปืน AA12 กันได้เลยครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมตามมาดูผม live stream เหมือนเดิมนะครับใน Twitch TV ลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างเลยแล้วก็ stream เมื่อไหร่เดี๋ยวบอกในเพจกับ Discord อีกทีหนึ่งนะครับ
เปล่าวะหรือคิดเอง
โอ้คุยผิดแล้วเศร้าเลย
หรือว่าอะไรตึกนี้เลยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนขวามือ
ข้างบนข้างบนข้างบนบน
ผมต้องลงยิงอ่ะเพราะมันบั๊กอ่ะ
มันมีโคบัตเหรอวะ
ข้างล่างใต้มือใต้ตีนตึกนี้ โอ้วะ ตรงตึกมาร์ค
โทษเลยโทษเลย
ฟักมันก็จะได้ผมแต่ มันเล็งรอเลย
ยิงกันอยู่เลย
โอเค
เฮ้ยเอาฮอโอ้โหจังหวะดีฮอจะดับแล้วยิงได้ยิงได้
ได้ โดนไปนะกระแตก
ใช่อย่างนั้นเลย ตัวอีกสองโอ้โหถึกจังว่าเฮีย
ทำไมพวก
ตาย
พังหอพัง โอ้โห
<laughs>
มันบอกแค่เอาหอเองเอาอะไร
ตอนนั้นเป็นไงฮอเราไปแล้วใช่ไหมกระบุมแล้ว
ไปแล้ว
ไม่รู้เลย
วัดดวงจัดไหม
ไปช็อป
แล้ว
เขามี
อ่ะไป
ก็ไม่มีแบบ quest ตลอดแล้วนะ
ช็อปไหม มันอยู่ข้างหน้า
ขึ้นข้างบนนะผมอะ ซ้ายเลยครับด้านหน้าเลย เก็บได้เก็บ
อ้าวคุณตี้ดีกว่า ไป เนี่ยขวามือเรามีนะล่าสุดอ่ะ โอ้โหหน้ารถเป็นไรอ่ะครับ
มีคนลงนั่นน่ะ
ไปมาโดดลงมาโดดลงมา เดี๋ยวผมอยู่ก่อน
ซ้ายขวา
ขวา สองตัวเลย
ผมแตก
อุ้ย
มันเป็นฉากที่แบบคือมันเก็บโหลดแล้วมันอยู่ๆแม่งเดินไปฝั่งเฉย อย่าเล่นแล้วกูอะ
ทั้งสองทั้งสอง ตัวท้ายอยู่ในไฟล์ ของช็อป
มันอยู่หน้าไฟผม เนี่ยห้องขวานั่นไอ้ท็อปซ้ายนะมันจะตาย
ปั๊มปั๊ม โอ้ได้ธนูมาแล้ว
เฮ้ย เขาทิ้งตังโอเคสวยได้ตัง อ๋อ
อ้า
จัดไปครับผม
วอ้าวอ้าว
ราชาเมด้า I know รอให้ฮอกลองเล่นนะ ฮอกไม่ชัวร์
กรอบมันแตกแล้วนัดเดียวเลย
It's pretty good. อุ้ย
ตั้ม ชาร์จก่อนยิงจะแรงขึ้นเฮ้ย ดูบอลตี้นะดูบอลตี้นะ
แบบ
ตาย
Let's go.
ตายไหม
ผมไปเก็บโหลดแบบ
ตบ เอาไป edit เอาตาย
ดอกข้าม
ก็ขึ้นรถไฟเหรอ
อ้าวมาลายนี้ก็สวยดีครับ
ขึ้นรถไฟ รอเลยครับจังหวะนี้
โอ้โห รอขนาดนั้นเลย
What ตัวเดียว
อุ้ยโอ้โหเพียบเลยกล่อง
นักลืมเอาปามีดมาอีกแล้ว
นี่เอารถก่อน
ตรงนี้มีคนแต่ไม่รู้จะไปเอาดีไหม
ผมไปลองดูวนๆก่อนนะ
เจ็บ Yeah.
อุ้ยเฮีย
Love you.
หน้ามีหน้ามี ไม่อยากไหนไว้เฮียโอ้โห ตีโฟกูลงรถก็ไม่รอดเนี่ย ซีโฟอีกแล้วช่วงนี้มันอะไรกันครับเนี่ย มันของที่ easy อย่างวะ
น็อกแล้วพี่
3ตัวเอาให้หมดเลย
ตายละตัวหนึ่ง
คือแบบเห็นซีโฟแบบ ขับรถมาอย่างงี้คือต้องหมดสิทธิ์อย่างเดียวเลยป่าวะ
ซ้ายผมมีวะ
ไม่
เฮ้ย
คริสโตเฟอร์
หม้อของได้ป่ะเหมียว
ไม่ได้
ได้ตายคู่
ครับหนึ่งแต่นัดสุดท้ายโอ้หมดมุกละ โอ้โหโอ้ พักหนึ่ง
เฮ้ยยังมีอีกอ่ะ
อาทอม
เฮ้ยแต่ผมมี ลงๆเลย
ฮอกตรงนี้มีศพนะผมโดนทนายยิงจากไหนมาไม่รู้
โอเคตรงนี้ตรงนี้ สองตัว เฮ้ยโดดแล้วโดดแล้ว
โดดโดดโดด ไหน โดดซ้ายใช่ไหมพี่
โดดออกขวา
มันมีตัวชิดตัวหนึ่งนะทางซ้ายอ่ะ
โอเค
มันโดดลงมาไม่รู้อยู่ไหน
ข้างบนโดดอีกตัวนึง
ว่า
เยอะยิงไม่ได้หมดเลย
มันโดดมาฝั่งไหนฮอก
โดดมาตึกนี้ม้าเขียว
เดี๋ยวผมขึ้นไปกดมันอีกทีหนึ่ง
โอ้โหโดนนากาโตมิยิงด้วยโอ้
ช่วยอยู่ไม่ได้ว่ะโหวงไล่มาแล้ว
เอ้ยแต่ได้โอ้ไม่ได้ว่ะ
ตรงเนี้ยทนายแต่นากาโตมิอ่ะไม่ทนาย
นอนก่อนนะครับสวัสดีครับ
ให้มันมีแฮกหรือเปล่าวะเหลือ 22คนหรือมากหล่อนวะอ๋อปีนี้โอเค
โอ้โห
เฮ้ยทำไมไปไวจังอ่ะโอ้โห มีโคตรโล่งเลยวงก็แดง โดนเขาโดนรับละทางโหลดเราเลย
หน้าประตู
วงแดกตาย
โอ้ยโอ้โหซ้ายเพียบเลยนะพี่
สองตัว
แต่ผมไปรับอีกทีหนึง
ที่กล่องกระสุนนะเอาไหม
ผมมีอยู่อีกอันนะ
เอา
หน้าร้านค้าเลยพี่หน้าร้านค้าเลย
โอเค
โอ้ยวงบีบ
เฮ้ยผมไม่มีหน้ากากอ่ะเนี่ย
เหมือนกัน
เฮ้ยมันเร็วจังอ่ะ
ใช่วงโคตรไวเลยอะ
โอ้
ตายไปน่ะ
เกือบตาย
ต้องดับปืนไหม
ลองฝืนถือ shotgun มาไงรอด วงใบปกติวงสามมันเร็วจังวะ
ผมวัดดวงจะวิ่งมาวิ่งหนึ่ง
น่าจะอ๋อวงมันขอบมากเลยนี่หว่า
อยู่หน้า พีดีแต่ไม่เล็กสไนด์อุ้ยเหี้ย วิ่งเข้าขวาไปแล้ว
อุ้ยทำไม
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน นี่ไง นี่ไงคมเหรอ
ดัมเบิล เพื่อนมันเจ็บเพื่อนมันเจ็บ คอแตกใช่ไหม
ว่าผมโดดไปถึงรอไปหนึ่งนะรอไปหนึ่งอย่าพี่นะเดี๋ยวผมตรง
เฮ้ยผมโดดไม่ได้อยู่พี่
อ๋อโดดไม่ได้ว่ะทำไมตรงนี้ไม่ได้วะบ้านนี้ไม่ได้วะ
มาดิ
ต้องใครอ่ะ
มาดิ เฮ้ยโดนตันอยู่แป๊บนึง
เจ็บแล้วเจ็บแล้วสวย คือผมพี่ไฟเลยตะเกีย ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
ข้างล่างข้างล่าง ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เนี่ย
มีมาร์คไม่มี audio เลยเมื่อกี้
ผมไม่ได้ยินเหมือนกันผมเดินออกมาจากปั๊มก่อนก็เจอ เฮ้ยผมอยากเล่นโล
ใช่
มาร์คอยากได้ C4 อ่ะ
เวอร์ว่ะ ขอเลเวอร์แล้วกัน
โอ้โหฝั่งนู้นโคตรเยอะเลย
วุ่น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 
มาเล่น เหมียวจะเอาคิวไหมถ้าเหมียวคิวเดี๋ยวมาร์คเดี๋ยวเหมียวเอารถไปเลยก็ได้
เล่นเล่นยังไงก็ได้ครับ ผมมอง
ผมว่า
ไอ้นี่ทนาย
ผมจะเล่นหลังหน่อย
ตอนนี้เฟรมพี่เท่าไหร่อ่ะ พี่บีม
นะครับ นะครับ
เฟรมเท่าไหร่ พี่บีมอะ
โอ้โห อะไรนะ
ดังมาก
เฟรมเท่าไหร่
133ตรงนี้ เฮ้ยแอร์ไตดักโอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยสามศพ
ผมไม่แจ้ง 3 ศพ เขาบอกโอ
อย่าชุบนะอย่าชุบอย่าชุบอย่าชุบหมดนะอย่าชุบหมดนะเดี๋ยวมาร์คแต่ให้
้ เขาบอกโอ้
เดี๋ยวไปหนึ่งนะเดี๋ยวไปหนึ่งนะ
แล้วว่าแรมผมมีปัญหาแล้วนะ พี่ดูสิ
คือมาร์คมีลางสังหรณ์แต่มาร์คไม่มันไม่น่าจะใช่อ่ะมาร์คคิดว่าไม่น่าจะใช่มั้ง
เฮ้ย ขวาเราบ้านใกล้แล้วฉีดเข้าไปแล้ว
โอ้โหโขบว่ะ
เนี่ยตีเนี่ยแหละตีเนี่ยเล่นเป็น
ตาย
มันก็บนเขามีอีกนะ
UV ออนไลน์
นี่แหละ
เฮ้ย
2ตัว น็อกแล้ว
ขวาขวายิงมาขวายิงมา
ไป
Oh no
ขวาหมู่บ้านปะเดี๋ยว
ใช่พี่ตรงนี้
โอ้ยไอ้เหี้ยข้างบน อ๋อข้างบนมีอีกอ๋อมันกด ข้างบนซ้ายสุดเลยอ่ะ
โอ้ยยิงไม่ได้อะ
เนี่ยตัวนี้จะน็อกแล้ว
อ๋อไม่ใช่นี่หว่า
เนี่ยมุมมองไม่เห็น
รับต่อไป
เฮ้ย ใส่ไปแต่ได้ไหมไอ้เหี้ยไม่เป็นหนึ่งนะ
ตัวซ้ายไม่ตายนะ
โอ้เหรอ
อ๋อ
เฮ้ยอยู่นี่
ผมโดน โอเคสวย
ออกละ
วิ่งไป
ตาย
เหมียวหลังหิน
แตะได้ไหมครับ
พี่ไม่เลย
ในตัวเดียว เอาหลังหินเนี่ย
ไม่น็อกตอนนั้นน็อกอีกรอบ เฮียนั่นไม่เป็นไปไม่ได้ที่ตัวนั้นจะยิงผมทุกอย่าง
ติดสองตัวนี้ก่อน
ผมขอเงินหน่อยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมไปชุบ
อยากเลยจังเลยครับพี่ What's up bro Russia was scuffed.
มา
เอาก่อนเดี๋ยว
เอาก่อนเอาก่อน น้องแล้วตัวนึง
สวย
ตัวเดียว
เขาออกขวาผมออกขวาเฮ้ยขวายิง
เทคสองลูกระวังขวายิงอ่ะระวังขวายิง
ออกซ้ายเลยเนี่ยซ้ายตรงเลย
เฮ้ยขวามาดันมาแล้วไปไม่เอาขวาไม่ได้แล้วขวาดันมาแล้ว
เมียเล่นขวาไปเมียเล่นขวาไป
ขวามาแล้วฮอกขวามาอยู่บ้านร้านค้าแล้ว
ไหวป่ะพี่
ต้องเอาขวายาวอ่ะ
ผมเล่นให้ตัวหน้าเล่นไปเดขวา
โอ้ย ไอ้
ตายสองแล้ว ซ้ายเคลียร์แล้วเล่นเลย
มันดันมาแล้วนะ
ก่อหมดใช่ปะในบ้านมีก่อน
เดี๋ยวขวานะตรงบ้านร้านค้าใช่ใช่ใช่
Hi Jesus
บ้านเรามีปะ
ไม่มีไม่มี
เหมียวก่อมา มีใบนึง เอาต้องโหลดได้ปะชุบได้
มี
ดันมาบ้านอ่ะ
แนวตัวคะแนน
ดันแม่งเลยปะ ต้องโหลดคนนึง โหลดก็แตกโหลดก็แตกท้ายโหลดคนนึง ตรงนี้ โหเฮีย damage แม่งทะลุต้นไม้สวยตัวขวาหรือซ้ายอ่ะ
ตีนั่นแหละตีนั่นแหละตีนั่น
ซ้ายซ้าย
อันนี้ซ้ายตรงโหลดเลยตรงระหว่างโหลด
เหลือต้นไม้เหลือต้นไม้ต้นไม้กดให้อยู่
โอ้โห
ชุบได้ผมชุบได้ปะ
โอ้ย ผมยังวะ
อุ้ยเชี่ยเกือบโดน
มันเล่นทนายด้วยอ่ะ
เหมียวเซลให้เสร็จแล้วนะ
ไอ้นี่มันยิงผมยิงน็อกมันแล้วรอบ
ผมกดให้อยู่ น่าจะเหลือตัวเดียวป่ะเหมียว เหมียวหาจังหวะไปชุบเลยก็ได้
โดนตัน
ผมทีมให้ผมทีมให้
ตัวเกาะ
มันโดนหลังยิงละเหมียวเข้าซ้ายไปเลยเหมียวเข้าซ้ายไปเลย
เหมือนไม่มีหน้ากาก
มันตายแน่นอนมันตายแน่นอน
อันนี้พี่
ไม่ได้เหมือนไม่มีหน้ากาก
โอเคไม่เป็นไร เฮ้ยไม่ตายเหรอนะโอ้โห
ผมฟังอยู่
นี่เหลือนัดเดียว
ผมต้องโหลดวะ
กระสุนผมหมดแล้วผมต้องเข้าไปเอาตีนี้
เออ ซ้ายมือมีเกาะทันไหมไม่ทัน
เล่นก่อนเล่นก่อน
เหมียวอย่าเพิ่งข้ามอย่าเพิ่งข้ามมันมีซ้ายแล้วก็ตัวหน้ารอดไปนะ
พาโดนตัน
กดซ้าย ไม่สามารถสองสาม
ไอ้เหี้ยกระสุนก็หมดควย ตายทันทีขี้อ่ะ
เจ็บแล้วพี่
งั้นผมยังไม่พร้อม ข้างล่างใช่ปะ
เหมือน ใต้ตีนใต้ตีนเหมียวป่ะอ๋อไม่ใช่นันฮอก222ลองนะเกาะ
สวย เหมียวมีกรอบปะ
สวย
โอเคได้แล้ว
มี
เฮ้ยคนดักปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ดูขวาให้นะ
อยู่บ้านแน่นอนระวังบ้านชั้นสองอ่ะ
เฮ้ยว้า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 
ขวามีบ้านนี้
บ้านชั้นสองนั่นแหละ
โอเคโอเค
เรื่องซ้ายเดี๋ยวพี่
ถ่ายได้
เคลียร์เช็คซ้ายใกล้ก่อน ผมว่าอีกตีนึงอยู่ซ้ายเราเนี่ยแหละ
วิ่งเลยวิ่งเลยผมล็อกให้
โอเคไป
ให้มันตีกันสวย หมดแล้วนะเหลือ 2-3
อยู่นอกบ้านคนนึง เล่นซ้ายก่อนนะต้องเข้าซ้ายวะมันเห็นเราละ
มันได้บ้านยิงบ้านโอ้มุมมันสวยว่ะ ต้องชิดไม่เล่นยากอ่ะไม่ทันละ
โคตรทุเรศเลยวงนี้
มันมีก้อนหินตรง
แป๊บนึงนะ
โอ้โหบ้านไอ้เฮียเอ้ยบ้านมันแบบ
ต้องผมเล่นได้นะ
รอลุ้นวงต่อไปไหมล่ะ
ผมชิดไว้
ก็แตกน้องหนึ่ง
ข้างบนน็อก
ไว้
บ้านนี้บ้านนี้
สวย ข้างกำแพงชั้นหนึ่ง
เหลืออีกบ้านบ้านขวาพี่อะสองตัวเลย
บ้านนั้นตัวเดียวบ้านนั้นตัวเดียวใช่ตัวเดียว แล้วก็บ้านขวาฮอกสองตัว ดันมาละ
ช่วย
ไอ้อีกตัวหนึ่ง
ตัวตันช่วยแล้ว
แฟดผมโดนแฟด
อุ้ย
สวย
<laughs> ฟรีไฟ บอกเลยนี่มันด้านมืด
Let's fucking go dog.
แต่เมื่อกี้จะแฟดจะสตันไม่ก็ไม่รอดนะถ้า shotgun อยู่บันไดอะ
<laughs>
ไงก็จบไอ้เหี้ย shotgun แม่งโกง
Okay, okay.
GG ครับ GG ครับคุณลอง <laughs>